สวนสนุกแห่งนี้เคยดังมากเมื่อ 10 ปีก่อน จนวันที่ไฟไหม้ครั้งใหญ่กลางวันแสกๆ มีเด็กกับคนงานหลายสิบชีวิตไม่รอด ตั้งแต่นั้นมา สวนก็ถูกปิดตาย ทิ้งไว้ให้สนิมกัดกิน คืนหนึ่ง ผมแอบเข้าไปสำรวจ เครื่องเล่นทุกชิ้นเหมือนหยุดเวลาไว้ตรงวินาทีก่อนความตาย บ้านผีสิงที่เคยมีเสียงแกล้งหลอก วันนี้เงียบแต่น่ากลัวจริง ผมเดินผ่านม้าหมุนที่ขึ้นสนิม เสียงเหล็กเสียดกันเบาๆ ทั้งที่ลมไม่มี ผ่านบูธปาลูกโป่งที่ลูกโป่งยังแขวนอยู่ แต่อากาศไม่มี แล้วผมก็เงยหน้ามองชิงช้าสวรรค์ ข้างบนสุดมีเงาดำๆ นั่งอยู่ มันไม่ไหวติง ไม่หัน แต่มันจ้องมาที่ผม ไม่รู้มันขึ้นไปยังไง ผมทำได้แค่ตกใจและถ่ายภาพมันไว้เท่านั้น
เรื่องหลอนจากลุง